สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน EP ที่ 335 สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันจันทร์ที่ 8 เมษายน 2567 นะครับพี่ยามเย็นๆวันจันทร์แบบนี้โอ้โห ร้อนจริงๆพี่ๆ <laughs> ร้อนจริงๆพี่ๆแต่ว่าอย่าใจร้อนนะครับพี่เนาะใจร้อนไม่ดีครับพี่เอ้าดื่มน้ำเยอะๆนะครับพี่เนาะลดอาการความร้อนได้ในร่างกายได้นะพี่เนาะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะพี่เนาะใกล้สงกรานต์แล้วดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยครับพี่จะได้เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยจะได้เดินทางกลับบ้านไปพักผ่อนกับครอบครัวอย่างมีความสุขนะครับพี่เนาะเอ้าลองดูครับพี่วันนี้ยามเย็นๆแบบนี้ก็มีพระเยอะพอสมควรเลยครับพี่ลองดูว่าพี่ๆชอบองค์ไหนนะขอแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ใจร้อนพี่โทรได้เลย 0962594093 จะแอดไลน์ก็ ID ไลน์เฮงดี789และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจเลยครับพี่ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะพี่เนาะลองดูครับพี่ชอบรายการไหนอยากดูรูปเพิ่มเติมถ้าน้องไปไวเกินไปนะพี่ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะพี่เนาะถือว่าผมเนี่ยเป็นน้องพี่สักหนึ่งคนพี่อย่าได้เกรงใจเลยทักมาเลยพี่ขอดูรูปเพิ่มเติมหน่อยเดี๋ยวผมจัดให้นะพี่เนาะลองดูครับพี่แล้วก็อย่าลืมนะพี่ๆครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องขอคนละ1ไลค์ขอคนละ1แชร์นะพี่เนาะแชร์กันไปกดไลค์กันไปนี่เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องครับพี่แล้วก็กดติดตามกันไว้เวลาน้องลงคลิปใหม่นะครับพี่ระบบเขาจะแจ้งเตือนพี่ๆนะว่าร้านเฮงดีพระบ้านนะครับพี่พระราคาถูกๆน่ะที่เขาขายถูกๆนะพี่ ลงคลิปแล้วพี่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะพี่เนาะแต่ถ้าพี่ๆท่านใดกดติดตามไม่เป็นไม่เป็นไรพี่ นี่เรานัดกันทุกๆวันเลยครับพี่ตี 5และ4โมงเย็นของทุกๆวันถ้าน้องไม่ได้ติดภารกิจอะไรเรามาเจอกันมีนัดกันที่นี่ครับพี่ช่องเฮงดีพระบ้านและพระราคาถูกนะพี่เนาะเอ้าตี 5และ4โมงเย็นเรามาเจอกันนะพี่เนาะเอ้าวันนี้โอ้ยเกินซะยาวเลยวันนี้พี่บอกโอ้ยเกินยาวไปไหนเนี่ย <laughs> เกินยาวไปไหนเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าครับพี่เปิดประเดิมมาที่พระพิมพ์หลวงพ่อโตแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่หลวงพ่อโตเนื้อดินแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่มีตะกรุด1ดอกด้านหลังแบบนี้ตลับ1ใบนะพี่ๆเอาไปขึ้นคอได้เลยพี่เอาไปขึ้นคอได้เลยมีตลับให้1ใบเรียบร้อยพี่ๆนี่เลยหลวงพ่อโตเลยพี่น้องแบบนี้สวยงามดีพี่ๆครับสวยงามดีนะพี่ๆเนาะพี่ๆไปเที่ยวไหนกันนะสงกรานต์ฝากน้องไปด้วยสิ <laughs> น้องไปด้วยได้ไหมนี่อย่างนี้ครับพี่ลองคอมเมนต์มาก็ได้ครับพี่ไปเที่ยวสงกรานต์กันที่ไหนบ้างนะพี่เนาะนี่ที่พี่จะไปเนี่ยร้อนหรือเปล่าโหไอ้ร้อนเนี่ยไม่ต้องห่วงร้อนอยู่แล้วพี่เนาะอย่างนี้พี่ๆลองดูครับพี่นี่สวยงามดีครับพี่พระเนื้อดินเก่าๆมีข้าวกรุเกาะแบบนี้นะพี่เนาะหลวงพ่อโตผมดูว่าเป็นพิมพ์หลวงพ่อโตนะพี่แต่ว่าอันนี้จะเป็นพระอะไรเนี่ยไม่มั่นใจเลยครับพี่แต่ว่าดูพิมพ์คล้ายๆหลวงพ่อโตแบบนี้มีตะกรุด1ดอกเนาะตะกรุดทองเหลือง1ดอกแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามดีพระดูเก่าสวยงามดีพี่ๆลองดูครับแบบนี้ครับพี่ได้มาบ้านๆแบบนี้ลองดูวันนี้เปิดประเดิมรายการแรกเอา300บาท อย่างนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ลองดูนะพี่เนาะถ้าพี่ชอบถ้าพี่ใช่พี่จัดไปเลยเอา300 บาทครับพี่รายการต่อมาเป็น ขุนแผนเคลือบแบบนี้ครับพี่ขุนแผนเคลือบแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีพระขุนแผนเคลือบแบบนี้สวยงามดีเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆลองดูแบบนี้โอ้โหขุนแผนพระมหาอำนาจเอ้ยไม่ใช่พระมหาเสน่ห์นะพี่น้องแบบนี้ครับพี่มหาเสน่ห์เมตตาโอ้โหดูครับพี่สวยงามดีเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ขุนแผนเคลือบแบบนี้พี่ๆลองดูอย่างนี้ชอบกันไหมครับพี่อย่างนี้ชอบกันไหมครับพี่ลองดูนะพี่น้องเผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะจัดไปเลยนะพี่น้องอย่างนี้ครับพี่นี่เลยนะลองดูครับพี่แล้วก็อย่าลืมติดตามกันไว้ครับพี่ๆเดี๋ยวสงกรานต์จะมีแคมเปญมาให้เนาะแต่ว่าไม่ทราบว่าจะดูยังมีพี่ๆหลายจะมีพี่ๆเนี่ยสนใจกันหรือเปล่านะเดี๋ยวผมขอลองพิจารณาดูก่อนเนาะว่าจะมีอะไรอยู่ที่เดือนอยู่ที่เมษาไอ้ที่สงกรานต์หรือเปล่านะพี่นะเพราะว่ากลัวพี่ๆจะติดภารกิจกันเนาะกลัวจะพลาดกันครับพี่เอ้าลองดูครับพี่อย่างเงี้ยพระขุนแผนแบบนี้พิมพ์เคลือบแบบนี้เอา300 บาทครับพี่เก่าๆสวยงามดีเอา300นะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นนางพญาครับพี่พระนางพญาแบบนี้พระนางพญาเนื้อผงว่านครับพี่เนื้อผงว่านหน้าเงินแบบนี้มีตลับให้1ใบเนื้อผงว่านหน้าเงินแบบนี้มีตลับให้1ใบพี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีเก่าดีครับพี่สวยงามดีเก่าดีนี่พี่โอ้โหว่านหน้าเงินครับพี่ว่านหน้าเงินเนาะพี่น้องแบบนี้สวยงามดีครับพี่เป็นพระนางพญาครับพี่องค์นี้เป็นพระนางพญาเนื้อว่านแบบนี้ครับพี่หน้าเงินแบบนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ๆชอบเอา400 บาท อย่างนี้เอา400 บาทพี่ๆไปไวๆกันเลยยามเย็นๆวันจันทร์แบบนี้โอ้โหวันจันทร์เริ่มต้นทำงานแต่ว่าเดี๋ยวก็จะได้หยุดแล้วครับพี่ๆเนาะเดี๋ยวได้หยุดปิดปีใหม่สงกรานต์กันแล้วพี่ๆครับผมนี่รายการต่อมาเป็นพระผงสุพรรณครับพี่นี่เคลือบนะพี่เนาะพระผงสุพรรณเคลือบแบบนี้พี่ๆลองดูแล้วมีตลับโอ้โหตลับสวยเลยพี่ตลับอย่างดีเลยให้พี่ๆเป็น1ใบอย่างนี้พี่ๆเอาไปขึ้นคอได้เลยตลับลงยาสวยงามดีครับพี่แบบนี้ผงสุพรรณเคลือบสวยงามดีครับพี่ผงสุพรรณเคลือบสวยงามดีเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่เก่าดีสวยดีนะพี่น้อยอย่างนี้ครับสวยงามดีมากๆแบบนี้ครับพี่เนื้อว่านแบบนี้สวยงามดีลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ๆชอบเอา300 บาท ผมบอกได้เลยว่าวันนี้เอาแบ่งปันไม่ได้แพงเลยครับพี่ใกล้สงกรานต์แล้วเป็นโบนัสให้กับพี่ๆแล้วถ้าพี่ๆติดตามกันไว้ครับพี่นี่เดี๋ยวจะมีช่วงโบนัสพิเศษหนักกว่านี้พี่ๆลองดูช่วงนี้ลดกระหน่ำพี่ๆลองดู <laughs> อ้าวลองดูครับพี่รายการต่อมาปรุหนังเนื้อชินตะกั่วแบบนี้เก่าๆสวยดีครับพี่นี่เขามีตลับให้1ใบนะตลับฉลุอย่างนี้เลยสวยงามดีครับพี่ลงยาฉลุสวยงามดีเก่าๆกึกๆแบบนี้ตลับเก่าๆแต่เข้มขลังดีครับพี่ๆลองดู พระ ปุหนังแบบนี้แล้วพี่น้องเนื้อชินตะกั่วครับพี่ๆ ปรุหนังชินตะกั่วเก่าๆสวยดีครับพี่ครับนี่สวยงามดีจริงๆพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้พี่ๆท่านใดชอบไหมครับพี่นี่ครับพี่พระกรุเก่าๆนะพี่เนาะปรุหนังพี่ๆลองดูสวยงามดีแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เก่าดีสวยดีอย่างนี้นะพี่เนาะชินตะกั่วเก่าๆแบบนี้มีตลับให้1ใบชินตะกั่วเก่าๆแบบนี้มีตลับให้1ใบอย่างนี้พี่ๆชอบไหมครับพี่ลองดูซิอย่างนี้โอ้ยดูรอยลั่นอย่างนี้ครับพี่สวยงามดีครับพี่เนาะอย่างนี้เอา300บาท ไม่ได้แพงเลยครับพี่ๆเป็นมิตรภาพกับราคากับกระเป๋าสตางค์ของพี่ๆอย่างแน่นอนนะพี่เนาะราคาแบ่งปันไม่แพงครับพี่รายการต่อมาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟแบบนี้โอ้โหรูปหล่อองค์ใหญ่ๆแบบนี้สะใจเลยดีเชียวครับพี่แบบนี้นะพี่เนาะสวยงามดีโลหะเก่าๆดีครับพี่หล่อเก่าหล่อโบราณแบบนี้หลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟพี่ๆลองดูอย่างเงี้ยครับพี่สวยงามดีลองดูนะถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดเลยนะพี่เนาะถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดเลยครับพี่อย่างนี้สวยงามดีเก่าๆสวยงามดีแล้วดูโลหะสิครับพี่เก่ากึกเลยพี่ขึ้นตามุ้งแบบนี้พี่เก่ากึกเลยพี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยงามดีแบบนี้เลยนะพี่เนาะหล่อเก่าๆหล่อโบราณโลหะนี่เก่าจริงๆครับพี่แบบนี้สวยงามดีเนาะพี่ๆครับนี่สวยๆแบบนี้ลองดูครับพี่เผื่อพี่ๆท่านใดชอบจัดไปพี่อย่างนี้รูปหล่อหลวงพ่อเงินท่ามะไฟองค์ใหญ่อยู่นะเลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยแล้วครับพี่เอา400บาท อย่างนี้เอา400บาทครับพี่ไม่ได้แพงนะพี่ไม่ได้แพงนะพี่น้องแบบนี้เอา400ครับผมรายการต่อมาเป็นเหรียญหล่อเสมาหลวงพ่อเงินอันนี้เป็นวัดท้ายน้ำนะพี่เนาะเหรียญหล่อเสมาหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำแบบนี้ดูพี่ดูโลหะแบบนี้เก่าเก่าจัดเลยพี่ๆลองดูครับพี่สวยงามจริงๆครับพี่เสมาหลวงพ่อเงินสวยจริงๆครับพี่สวยงามดีนะพี่เนาะโลหะหนาๆหล่อหนาๆแบบนี้หลังยัน5พี่ๆลองดูครับพี่เขาจะมี2หลังยันเนี่ยเขาจะมี2ตัวแล้วพี่เนาะจะมียัน4และยัน5องค์นี้เป็นยัน5สวยงามดีครับพี่โลหะเก่าๆอย่างเงี้ยพี่ลองดูครับอย่างนี้ชอบกันไหมเอ่ยแล้วพี่เนาะอย่างนี้สวยงามดีหล่อหนาปึ๊กเลยพี่หล่อหนาปึ๊กเลยแล้วโลหะเนี่ยเก่าดีอย่างนี้ครับพี่เหรียญหล่อเสมาหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำแบบนี้ถ้าพี่ๆชอบจัดไปพี่เอา300บาท อย่างนี้เอา300บาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นโอ้โห10ทัศหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมแบบนี้เหรียญหล่อ10ทัศหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมแบบนี้แล้วดูพี่ดูมีคราบมีรอยหลุมบ้างหล่อไม่เต็มบ้างขึ้นตะปุ่มตะป่ำแบบนี้บ้างโอ้ยดูโลหะเก่าๆแล้วครับพี่เนาะแล้วกรรมวิธีการหล่อแบบหล่อโบราณนะพี่หล่อไม่เต็มสักทีเดียวอย่างนี้โอ้คลาสสิกดีนะพี่เนาะนี่ครับพี่หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับพี่10ทัศหลวงพ่อเงินโลหะเก่าดีเนาะพี่เนาะโลหะเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่โลหะเก่าๆมีรอยย่นโลหะบ้างมีรอยหลุมบ้างแบบนี้ถือว่าคลาสสิกดีครับพี่อย่างนี้คลาสสิกดีนะพี่เนาะลองดูเลยพี่ๆลองดูเลยครับผมแบบนี้ถ้าพี่ๆชอบนะจัดไปเลยเอามาแบ่งปันไม่ได้แพงหรอกครับพี่เหมือนเดิมแบ่งปันไม่แพงพี่ๆลองดูครับพี่ดูรอยย่นโลหะรอยหลุมแบบนี้มีหล่อไม่เต็มบ้างนะพี่เนาะก็ตามกรรมวิธีการหล่อแบบหล่อโบราณแล้วครับพี่แล้วลองดูพี่ๆอย่างนี้10ทัศหลวงพ่อเงินแบบนี้ถ้าพี่ๆชอบนะเอา300บาท เลี่ยมเรียบร้อยพี่ๆเอาไปขึ้นคอได้เลยเอา300บาทผมน่าจะบอกราคาผิด <laughs> ไม่เป็นไรพี่บอกแล้วบอกเลยไม่เป็นไรนะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่โอ้โหสวยงามดีครับพี่นี่เลยเหรียญหล่อชินราชพิมพ์ครึ่งซีกนะพี่น้องแบบนี้แจกสงครามเกาหลีครับพี่สงครามเกาหลีแบบนี้หล่อเก่าๆสวยงามดีหล่อเก่าๆสวยงามดีครับพี่เป็นพระพุทธชินราชครับพี่หล่อเก่าๆสวยงามดีดูโลหะสิครับพี่โอ้โหดูเก่ากึกเลยครับพี่ดูโลหะสิครับพี่เก่ากึกเลยพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ชินราชนะพี่เนาะสงครามเกาหลีแบบนี้สวยงามดีเป็นพระหล่อครึ่งซีกนะพี่เนาะหล่อครึ่งซีกแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีเก่าดีนะพี่เนาะอย่างนี้โอ้โหดูรอยตะไบก็คลาสสิกเลยครับพี่อ้าวลองดูครับพี่อย่างนี้ชินราชนะพี่เนาะสงครามเกาหลีแบบนี้เอา300บาทอย่างนี้เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ครับรายการต่อมาเป็นนี่เลยโอ้ยพระชัย พระชัยอันนี้ผมไม่ทราบที่พระชัยอันนี้ผมไม่ทราบที่พี่ๆลองดูแล้วกันอย่างนี้ถ้าพี่ทราบที่จัดไปพี่พระชัยเก่าๆสวยงามดีผมดูจะเป็นเนื้อเมฆพัดนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ใช่ไหมเอ่ยเดี๋ยวดูสิ เนี่ยพี่คล้ายๆเนื้อเมฆพัดเลยนะพี่นะหรือเป็นเนื้อตะกั่วเนื้อเมฆพัดอะไรทำนองนี้นะพี่เนาะลองดูแล้วกันครับพี่เนี่ยครับพี่เก่าๆสวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยงามดีเนี่ยลองดูแล้วกันพี่ผมไม่มั่นใจเรื่องเนื้อนะแต่ผมจะดูว่าจะเป็นเหมือนคล้ายๆเมฆพัดเลยครับพี่อย่างเงี้ยเนาะแต่แบบว่าเขาไม่ได้วาวนะอย่างเงี้ยครับพี่นี่ดูอย่างเงี้ยครับพี่ดูจะเป็นเนื้อเมฆพัดได้หรือเปล่าลองดูนะพี่เนาะพี่ๆลองดูช่วยกันดูหน่อยอย่างนี้ครับพี่แต่ไม่ต้องห่วงหรอกครับพี่ไม่ว่าเนื้ออะไรน้องตีราคาเบาหวิวให้พี่ก่อนเลยนะพี่เนาะอย่างนี้ถ้ายิ่งไม่มั่นใจไม่รู้ที่แบบนี้น้องตีราคาเบาหวิวให้พี่ๆเลยลองดูครับพี่พระชัยแบบนี้สวยงามดีครับพี่องค์เล็กๆน่ารักน่าใช้ดีอย่างนี้ไม่ทราบที่อันนี้น้องตีว่าไม่ทราบเนื้อด้วยแล้วกันนะพี่เนาะเอา300บาท เป็นไงพี่ราคาแบบนี้ต่อให้เป็นเนื้อตะกั่วพี่ๆก็ยังคุ้มอยู่ดีนะพี่เนาะ300บาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นพระลีลาครับพี่ปางลีลาฐานตุ้มแบบนี้สวยงามดีหล่อเก่าๆผมบอกได้เลยว่าคลาสสิกเลยทีเดียวครับพี่คลาสสิกเลยทีเดียวครับพี่แบบนี้โอ้โหดูสวยงามดีสวยงามดีหล่อเก่าๆสวยงามดีแล้วโลหะเขาเปล่งปลั่งมากๆเลยครับพี่โลหะเปล่งปลั่งแบบนี้สุกเปล่งปลั่งแบบนี้เลยพี่ๆลองดูเก่าดีสวยดีครับพี่พระบ้านๆเก่าๆแบบนี้ได้มาแบบนี้เลยครับพี่ๆครับได้มาแบบนี้เลยพี่ๆเก่าๆแบบนี้ได้มาอย่างนี้เลยโลหะนี่เก่ากึกเลยพี่ดูโลหะสิครับพี่ดูคราบโลหะโอ้โหดูอะไรเกาะเต็มไปหมดอย่างนี้เลยครับพี่สวยงามดีเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ลองดูเนาะอย่างนี้ถ้าพี่ๆชอบนะพระปางลีลาแบบนี้เอา300บาท ปางลีลาแบบนี้เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ลองดูเนาะพี่ๆครับรายการต่อมานี่เลยพี่โอ้โห พระชนะมารครับพี่พระชนะมารหลวงพ่อบุญทันครับพี่ๆแบบนี้เนื้ออัปปาก้านะครับพี่เนื้ออัปปาก้าแบบนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูครับพี่นี่เลยครับพี่อันนี้โอ้โหหลวงพ่อบุญทันแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามดีเหรียญสวยคมชัดดีครับพี่อย่างนี้ลองดูนะอันนี้น้องเนี่ยโอ้โหรู้แค่นี้เลยพี่ยังไม่รู้จักประวัติเลยนะพี่เนาะแต่ว่าเหรียญเนี่ยสวยงามดีครับพี่เป็นพระพุทธรูปนะพี่เนาะนาคปกแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่ใต้ฐานมีนี่เลยครับพี่ พระแม่ อะไรนะพระแม่ธรณีมวยบีบมวยผมแบบนี้นะพี่น้องแบบนี้ครับพี่พระชนะมารแบบนี้สวยงามดีคมชัดดีครับพี่ผมดูว่าสวยงามคมชัดดีเนาะพี่ๆท่านใดทราบที่นะจัดไปเลยพี่พระชนะมารแบบนี้หลวงพ่อบุญมานะพี่เนาะเอ้ยหลวงพ่อบุญทันครับพี่แบบนี้สวยงามดีคมๆครับพี่ลองดูอย่างนี้เนื้ออัลปาก้าสวยคมดีนะพี่น้องแบบนี้เอ้าลองดูแล้วกันครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะเอา400 บาท เนื้ออัลปาก้าสวยๆคมๆเลยครับพี่เอา400นะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นเหรียญงบน้ำอ้อยหลวงปู่ใจวัดเสด็จแบบนี้เหรียญงบน้ำอ้อยพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้ครับพี่สวยงามดีโอ้ยดูครับพี่สวยงามจริงๆนี่โอ้โหข้างกระบอกห่วงเชื่อมเก่าๆเก่ากึกเลยครับพี่ๆลองดูอย่างนี้ครับพี่หลวงปู่ใจวัดเสด็จครับพี่ๆครับพี่เป็นเหรียญงบน้ำอ้อยนะพี่เนาะเป็นเหรียญงบน้ำอ้อยแบบนี้หลวงปู่ใจวัดเสด็จครับพี่ๆลองดูสวยดีนะพี่เนาะยังดูสวยงามดีครับพี่อย่างนี้เหรียญปั๊มข้างกระบอกแบบนี้ครับพี่ห่วงเชื่อมคลาสสิกเลยเนาะพี่น้องแบบนี้สุดยอดของความคลาสสิกแล้วครับพี่ห่วงเชื่อมข้างกระบอกแบบนี้สุดยอดของความคลาสสิกเลยครับพี่นี่เลยครับพี่โอ้ดูครับพี่สวยงามดีเนาะรายละเอียดหรือว่ายังดูสวยงามดีอย่างนี้พี่ๆลองดูครับพี่เผื่อพี่ๆชอบนะจัดไปเผื่อพี่ๆชอบจัดไปนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่นี่เลยเหรียญงบน้ำอ้อยหลวงปู่ใจวัดเสด็จสวยงามดีรายละเอียดสวยงามคมชัดดีตัวยันก็ถือว่ายังดูเป็นแท่งๆแบบนี้ครับพี่สวยงามดีเนาะอย่างนี้ถ้าพี่ๆชอบเอา400 บาท อย่างนี้เอา400 บาทเท่านั้นครับพี่ครับรายการต่อมาเป็นโอ้โหชุดเซตแบบนี้เลยมาเป็น combo set มาเป็นเซตแบบนี้ครับพี่เป็น หน้าปกใบมะขามหลวงปู่ทิมอิสริโกแบบนี้ครับพี่กระไหลทองกระไหลเงินแล้วก็มีทองแดงแบบนี้สวยงามดีมาในชุดเดียวกันมีจีวรนะพี่เนาะมีสายสิญจน์แล้วมีตะกรุด1ดอกพี่ๆลองดูครับพี่แบบนี้สวยงามดีอย่างนี้ยังดูสวยงามดีอยู่ครับพี่กระไหลทองกระไหลเงินแล้วก็ทองแดงสวยงามดีแบบนี้มาเป็นชุดอย่างนี้พี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีอย่างนี้ลองดูพี่ๆครับผมลองดูเนาะอย่างนี้ปกใบมะขามหลวงปู่ทิมสวยดีครับพี่ดูสวยนะทุกองค์สวยดีอยู่ครับพี่สวยงามดีอยู่ทองแดงนี่ยังเข้มๆโอ้สีไฟขึ้นอย่างนี้นะครับพี่ดูกระไหลทองก็สวยกระไหลเงินก็ดูขาวสวยแบบนี้พี่ๆลองดูอย่างนี้ชอบกันไหมครับพี่แล้วก็ดูครับพี่เนี่ยดูเขามีริ้วจีวรเนาะแล้วก็เหมือนจะอุดอะไรสักอย่างหนึ่งนะพี่แล้วก็มีนี่ครับพี่นี่ดูสายได้สายสิญจน์แบบนี้แล้วก็มีตะกรุด1ดอกสวยงามดีหลังยันสวยงามคมชัดเขียนชัดเจนพี่อิสริโกมียัน5แบบนี้แล้วก็เขียนว่าหลวงปู่ทิมเนาะพี่น้องแบบนี้เอา600 บาท ตกเฉลี่ยองค์ละ200พี่ๆยังไงก็คุ้มผมบอกว่าพี่ๆยังไงก็คุ้มครับพี่อย่างเงี้ยเอา600 บาทครับผมไม่แพงครับพี่ถูกที่สุดแล้วผมว่าน่าจะถูกเบาที่สุดแล้วครับพี่เพราะซื้อเยอะๆซื้อเป็นชุดจะถูกกว่านะพี่น้องแบบนี้ครับพี่รายการต่อมาเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามดีครับพี่นี่เขาเขียนว่ารุ่นพิเศษปี2515นะพี่น้องแบบนี้สวยงามดีเหรียญสวยคมชัดแบบคมปึกเลยพี่ๆลองดูคมจริงๆแบบไม่ต้องลงกล้องก็ได้ครับพี่คมชัดจริงๆครับพี่แบบนี้เหรียญพระอาจารย์ฟั่นแบบนี้สวยงามดีนะพี่เนาะเนื้อทองแดงสวยๆเลี่ยมแบบเก่าคลาสสิกมาเลยพี่ดูคมชัดทุกรายละเอียดเลยครับพี่สวยคมชัดทุกรายละเอียดพี่ๆลองดูแบบนี้สวยคมชัดทุกรายละเอียดเลยพระอาจารย์ฟั่น อาจารย์โลแบบนี้สวยงามดีใต้ฐานเป็นไงพี่พื้นโอ้โหผิวเหรียญนะพี่เนาะเส้นสายฝนขนแมววิ่งอย่างนี้เลยครับพี่สวยสวยคมคมอย่างนี้ครับพี่ดูในตาคมชัดมากๆครับพี่ตัวยันชัดเจนแบบนี้ตัวยันชัดเจนแบบนี้ครับพี่ดูเป็นแท่งเป็นสันแบบนี้เลยพี่คมกริบเลยนะพี่เนาะแบบนี้รุ่นพิเศษปี2515แบบนี้เหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลแบบนี้ถ้าพี่ๆชอบนะเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลแบบนี้ถ้าพี่ๆชอบเอา400 บาท อย่างนี้เอา400 บาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นเหรียญขวัญถุงโอ้โห พี่ๆท่านใดทำมาค้าขายเอาไปไว้พี่เหรียญขวัญถุงแบบนี้หลวงปู่ศรีฉันทสิริอำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์แบบนี้โอ้โห2518ครับพี่เหรียญกลมเล็กๆน่ารักดีครับพี่เป็นเหรียญขวัญถุงแบบนี้กำลังน่ารักเลยครับพี่ขนาดที่ผมดูว่าเท่าประมาณสักเหรียญ2 บาทนะพี่เนาะประมาณเหรียญ2 บาทอาจจะเล็กใหญ่กว่านิดหน่อยครับพี่ประมาณนี้แต่ว่าโดยประมาณนี้เท่ากับเหรียญประมาณเหรียญ2 บาทนะพี่เนาะเหรียญขวัญถุงหลวงปู่ศรีแบบนี้สวยคมดีครับพี่ดูนี่คมชัดดีในตาคมชัดแบบนี้เหรียญขวัญถุงพี่ๆลองดูตัวหนังสือเนี่ยไม่มีล้มเลยครับพี่เก่าๆบ้านๆได้มาแบบนี้เลยครับพี่ค่าฝุ่นยังเกาะติดอยู่เนาะพี่ครับหลวงปู่ศรีฉันทสิริแบบนี้เป็นไงพี่ตัวหนังสือคมชัด ในสังกติเลยครับพี่ดูโอ้โหเป็นริ้วเลยพี่เส้นเป็นริ้วเลยนะพี่น้องแบบนี้สวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยงามดีนี่พี่ลองดูโอ้โหดูครับพี่สวยงามดีครับพี่นี่ในตาคมๆรายละเอียดสวยงามคมชัดดีนะพี่เนาะเหรียญขวัญถุงแบบนี้หลวงปู่ศรีฉันทสิริปี2518สวยงามดีครับพี่ลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ๆชอบจัดไปพี่อย่างนี้เอา400 บาท เหรียญหลวงปู่ศรีเอาให้ลืมให้ดูขอบตัดเลยพี่ๆครับนี่ขอบตัดแบบนี้นะตัวตัดแบบนี้ครับพี่นี่ดูตัวตัดแบบนี้ตัวตัดแบบนี้ตัดมาครึ่งแล้วขาดตัดมาครึ่งแล้วขาดแบบนี้ครับพี่สวยงามดีเนาะเอา400 บาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเอาพระชุดไตรภาคีไปพี่ใกล้ปีใหม่แล้วไปเป็นของขวัญได้นะเป็นพระชุดแบบนี้ครับพี่ชุดไตรภาคีพระชินราชนะพี่เนาะพระพุทธชินราชพระพุทธชินสีพระศรีศาสดาพิธีมหาจักรพรรดิพุทธาภิเษก2515แบบนี้พระพิธีใหญ่อีกหนึ่งพิธีครับพี่หลังจากปี 2500นะพี่น้องแบบนี้โอ้โหพระพุทธชินราชพระพุทธชินสีพระศรีศาสดา3หลวงพ่อที่บอกได้เลยว่าศักดิ์สิทธิ์เลยครับพี่แบบนี้ครับพี่สวยงามดีเป็นพระชุดเล็กๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่พระพุทธชินราชพระพุทธชินสีพระศรีศาสดาแบบนี้สวยงามดีมาเป็นชุดแบบนี้ครับพี่พร้อมกระดาษเดิมๆจากวัดมาแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่ชุดไตรภาคีแบบนี้พี่ๆลองดูเนาะพี่น้องอย่างนี้ครับพี่เอา400 บาท หารเฉลี่ยแล้วยังไงก็คุ้มครับพี่อย่างนี้ยังไงก็คุ้มครับพี่3 องค์400พี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ๆชอบจัดไปพี่เอา400 บาทครับพี่เอาไปเป็นของฝากเอาไปเป็นของขวัญในวันสงกรานต์ได้เลยครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่พระผงดวงเศรษฐีแบบนี้พระผงดวงเศรษฐีแบบนี้หลวงปู่หมุนครับพี่พระผงดวงเศรษฐีมหาลาภแบบนี้หลวงปู่หมุนครับพี่ลองดูแบบนี้โอ้โหดูสวยงามดีครับพี่ตรงนี้ครับเป็นแผ่นตะกรุดไม่รู้เป็นแผ่นตะกรุดฝังแผ่นตะกรุด1แผ่นแบบนี้ สวยงามเก่าๆสวยงามดีพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่พระผงเก่าๆดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุนนะพี่เนาะดวงเศรษฐีมหาลาภแบบนี้สวยงามดีแล้วเลี่ยมกันน้ำไว้เรียบร้อยเอาไว้พร้อมขึ้นคอได้เลยครับพี่ๆแบบนี้ดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุนสวยงามดีเนื้อผงเก่าๆแบบนี้ครับพี่มีตะกรุดมีเขาเรียกว่าฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะพี่เนาะดวงเศรษฐีมหาลาภแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามดีนะพี่เนาะนี่หลังยันดวงครับพี่อย่างนี้ครับพี่นี่เลยพี่ๆลองดูเลี่ยมไว้เรียบร้อยใส่ตลับไว้ให้พี่ๆเรียบร้อยแล้วลองดูครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ๆชอบจัดไปเอา400บาท อย่างนี้เอา400บาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นพระกลีบบัวนะพี่น้องพระกลีบบัวแบบนี้พระผงกลีบบัววัดลิงขบแบบนี้พี่ๆลองดูเขาเหมือนมีการทารักนะพี่น้องเขาเหมือนมีการทารักไว้ที่องค์พระแบบนี้ครับพี่สวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยงามดีแบบนี้นี่เลยเก่ากึกเลยครับพี่ๆเก่ากึกเลยครับพี่ๆแบบนี้สวยงามดีเก่าๆสวยงามดีแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ๆชอบนะจัดไปเลยพี่อย่างนี้ถ้าพี่ๆชอบจัดไปพี่อย่างนี้เนาะกลีบบัววัดลิงขบแบบนี้เอา200บาท อย่างนี้เอา200ครับพี่และรองสุดท้ายของวันนี้แล้วครับพี่ๆใกล้จะหมดแล้วนะพี่ๆครับพระจิตรลดาแบบนี้เก่าๆสวยงามดีน้องออกเนื้อออกสีเขียวนะพี่เนาะข้างหลังเขามีการทาทองแบบนี้ครับพี่จิตรลดาแบบนี้ครับพี่สวยงามดีละพี่เก่าๆบ้านๆได้มาแบบนี้ครับพี่ลองดูเนาะอย่างนี้ครับพี่เนื้อออกสีเขียวแบบนี้เก่าๆดีครับพี่เก่าๆดีเนาะเป็นพระจิตรลดาแบบนี้อันนี้น้องไม่ทราบรุ่นนะพี่เนาะอันนี้น้องไม่ทราบรุ่นเลยครับพี่ลองดูแล้วกันได้มาแบบนี้ครับพี่เห็นว่าเก่าดีสวยดีเลยเอามาแบ่งปันพี่ๆเผื่อพี่ๆท่านใดชอบเนาะสีเขียวออกสีเขียวหยกเลยครับพี่แบบนี้ถ้าพี่ๆชอบจัดไปเอา200บาท อย่างนี้เอา200บาทเท่านั้นครับพี่และมาถึงรายการสุดท้ายของวันนี้สิงห์แบบนี้สิงห์แบบนี้กรอบหัวใจครับพี่สิงห์กรอบหัวใจแบบนี้สวยงามดีเก่าๆสวยงามดีแบบนี้อันนี้น้องไม่ทราบที่นะพี่น้องแต่ว่าคลาสสิกดีครับพี่อย่างนี้ตีได้หลายที่ครับพี่หลวงพ่อกวยก็ตีได้นะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ตีได้หลายที่เลยครับพี่หลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยได้หมดครับพี่ลองดูนะพี่น้องถึงหลวงพ่อมุ้ยก็ยังพอได้ครับพี่แบบนี้เอาลองดูแล้วกันพี่ไม่ทราบที่ไม่ทราบวัดนะพี่น้องแบบนี้ลองดูเอามาแบ่งปันพี่ๆอย่างนี้เลี่ยมในหัวใจแบบนี้แหละครับพี่เอา200บาท กรอบหัวใจสีเหลืองแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีเอา200บาท เอ้าสัญญาณกริ่งรัวๆแล้วครับพี่แสดงว่าวันนี้คลิป EP 335 ยามเย็นๆวันจันทร์แบบนี้ยามเย็นๆวันจันทร์ที่8เมษายนแบบนี้น้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วครับพี่อากาศร้อนจัดเลยครับพี่อากาศร้อนๆเอาราคาเย็นๆไปพี่ราคาแบบนี้เย็นใจเลยครับพี่แบบนี้เนาะลองดูครับพี่ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับอยากดูรูปเพิ่มเติมพี่ก็ขอได้เลยครับพี่ยินดีให้บริการครับพี่เอ้าวันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับพี่หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะครับพี่วันนี้ขอให้พี่ๆทุกท่านมีแต่ความสุขนะครับพี่แล้วก็อย่าลืมเรามาเจอกันทุกๆวันครับพี่ตี 5และ4โมงเย็นของทุกๆวันนะพี่น้องถ้าไม่ติดธุระอะไรเรามาเจอกันทุกๆวันครับพี่วันนี้ต้องขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับสวัสดีครับ